เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เตรียม ribbon เบอร์ 2 ขนาดความยาว 110 เซนติเมตรค่ะ จำนวน 4 เส้นตัดปลายให้แหลมทั้ง 2 ด้านนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาพับ ribbon ค่ะ โดยวิธีการพับ ribbon ของแม่นิดเหมือนเดิมนะคะ ให้เหลือด้านหนึ่งยาวกว่า 3 เซนติเมตรแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็กดให้เป็นรอยพับไว้ แบบนี้ แบบนี้นะ ได้แบบนี้กลับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบนขั้นตอนถัดไปเป็นการทำฐานสีนะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนทำลูกส้มค่ะ ribbon เส้นที่ 1 ซ้ายมือ เส้นที่ 2 ขวามือ เอาเส้นที่ 2 คล้องไปเนาะ หลังจากนั้นนะคะ นำ ribbon เส้นที่ 3 ค่ะ ตรงรอยพับนะ มาคล้องปลาย ribbon เส้นที่ 2 ไว้แบบนี้ และเส้นที่ 4 สุดท้ายค่ะ ทำเป็นห่วงตรงรอยพับมา สอดเข้าไปในห่วงของ ribbon เส้นที่ 1 แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ล้วงเข้าตรงกลางเพื่อควักเอาปลาย ribbon เส้นที่ 3 เข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้ หลังจากนั้นดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนถัดไปเป็นการแยก ribbon ให้เป็น 8 เส้นนะคะ วิธีการง่ายๆ หยิบเส้นด้านบนฝั่งขวาค่ะ พับเฉียงทับขึ้นมาแบบนี้ เป็นเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 ด้านบนนะคะ พับเฉียงเส้นที่ 1 ลงมาแบบนี้ และเส้นที่ 3 ค่ะ ด้านซ้ายพับเฉียงทับเส้นที่ 2 ลงมาแบบนี้ สุดท้ายค่ะ พับเฉียงด้านล่างนะคะ พับเฉียงทับขึ้นไปด้านบนแล้วสอดปลาย ribbon เข้าไปใต้ ribbon เส้นที่ 1 แบบนี้ กดให้เป็นรอยพับไว้ค่ะ หลังจากนั้นวาง ribbon ลง จับขึ้นมาก่อน 1 เส้น เส้นไหนก็ได้ เส้นถัดมาต้องหยิบวนมาทางขวานะคะ เป็นเส้นที่ 2 เส้นที่ 3 โค้งไขว้ทับขึ้นมา และเส้นที่ 4 โค้งไขว้ทับขึ้นมาค่ะ พอด้านบนมี 4 จับเส้นด้านในสุดค่ะ วางลงแบบนี้ แล้วจับเส้นด้านล่างเส้นถัดไปนะคะ โค้งไขว้ทับขึ้นมา แบบนี้ พอด้านบนมี 4 จับเส้นด้านในวาง แล้วจับเส้นด้านล่างโค้งไขว้ทับขึ้นมา เราก็ทำแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆ จน ribbon ด้านล่างหมดนะคะ ในรูปแบบนี้ก็จะคล้ายๆกับดอกบัวผันเพิ่มทรัพย์นะคะ ซึ่งหลายคนบอกว่าทำตรงกลางยาก ให้แม่นิดทำตรงกลางง่ายๆหน่อย ก็เลยได้รูปแบบของดอกบัวสวรรค์มาเนาะ นี่ค่ะ พอทำครบแล้ว จับเส้นด้านในสอดเข้าไป ในห่วงที่ 1 ห่วงเดียวนะ ห่วงแรก เส้นถัดมาห่วงที่ 1 กับห่วงที่ 2 นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ ลอดให้ได้ทั้ง 3 ห่วงนะ หลังจากนั้นพอได้แบบนี้นะคะ ปลาย ribbon เรียงกันออกไปแบบนี้นะ หลังจากนั้นทำให้กระชับเข้ามา ค่อยๆทำให้กระชับเข้ามาค่ะ ในรูปแบบนี้ก็จะเป็นการใส่เหรียญทีหลังได้เหมือนกันนะคะ หรือใครสะดวกใส่ตอนนี้ได้เลยเหมือนกันค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ได้แบบนี้กลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะ เราจะทำส้มอีกข้างหนึ่งนะคะ วิธีการง่ายๆค่ะ ดึงให้กระชับก่อนนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะทำการข้าม3นั่นเองนะ ribbon เส้นที่1เส้นนี้นิ้วโป้งแม่นิดหนีบไว้เนาะ แล้วก็นับไปอีก3เส้น จับเส้นนี้ค่ะโค้งมา โค้งจากทางซ้ายข้ามมาทางขวา ดู ribbon ข้าม3เส้นด้านบนเห็นไหมคะ ด้านล่างเราใช้นิ้วเราหนีบไว้เนาะ เส้นถัดไปโค้งข้าม3ไปเหมือนกันค่ะ เราก็จะทำแบบนี้โค้งข้าม3ไปเรื่อยๆจนเหลือ ribbon 3เส้นด้านบนสุดท้ายนะคะ โค้งข้าม3ไปเรื่อยๆค่ะ จนเหลือ3เส้นด้านบนสุดท้ายแล้วนะคะ เส้นถัดมาค่ะ เส้นถัดมาเส้นนี้เราก็โค้งมาปกติค่ะ แต่ว่าปลาย ribbon เราจะสอดนะ สอดลอดไปใต้ ribbon 1เส้น อย่างนี้นะ แล้วเส้นถัดไปค่ะ สอดไปที่เดียวกันแต่เบี่ยงลอด ribbon 2เส้นนะคะ มานะคะ เป็นกลีบที่แบบง่ายๆแต่สวยค่ะ เห็นไหมสอดลอดใต้ ribbon 1เส้นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงมาให้กระชับเดี๋ยวดูกลีบกันว่าเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้ค่ะง่ายๆ เป็นแบบนี้ง่ายๆ กลีบนี้นึกถึงดอกอะไรไหมคะ ดอกกระดุมเงินกระดุมเพชรของแม่นิดไง กลีบแบบนี้นะ สวยงามเลยค่ะ ยกขึ้นไปด้านบนแล้วหมุน ribbon ลงเลยแบบนี้ แล้วสอดค่ะ ใต้ ribbon 1เส้นนะคะ เรียบร้อย แบบนี้ทำให้ครบแบบนี้ให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ ดึงกลีบดึง ribbon ให้เท่ากันนะคะ จะได้กลีบที่เหมือนกัน จัดกลีบด้านบนเบาๆนะคะ จัดกลีบด้านบนเบาๆให้เท่าๆกัน แล้วยกปลาย ribbon ขึ้นแล้วหมุนลงแล้วสอดเลยค่ะ ทำไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ทำกลีบตรงนี้ง่ายมาก นี่ค่ะ เรียบร้อยครบทั้ง8เส้นเห็นไหมคะ น่ารักมากเลย เหมือนดอกกระดุมเพชรของแม่นิดเลยค่ะ จัดกลีบด้านบน พยายามกดกลีบให้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ สวยงามแล้ว แต่เรายังไม่พอ เราจะทำกลีบชั้นถัดไปอีกนะคะ กลีบตรงนี้เหมือนกระดุมเพชรของแม่นิดหลังจากนั้นจับตะแคงนิดหน่อยแล้วดึงเบาๆให้เท่าๆกันนะคะ ถ้ากลีบไหนที่ยังไม่เท่ากันก็ดึงให้เท่ากันค่ะ แบบนี้นะ ขออนุญาตดึงจากกลีบนิดนึงจะได้สวยงามนะคะ สอดครบทั้ง8เส้นเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราจะทำกลีบถัดไปจับตะแคงค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทำเหมือนกลีบบัวปทุมมาแล้วนะคะ ดึงมาทางขวาแบบนี้ค่ะ แล้วบิดหมุนปลาย ribbon ให้ได้แบบนี้ แบบนี้นะ หลังจากนั้นสอดค่ะ สอดระหว่างกลีบกับ ribbon เส้นถัดมาทางขวาเนาะ เห็นไหมคะ เส้นนี้นะ นี่ค่ะ ปลาย ribbon ทะลุลงตรงนี้ค่ะ เหมือนกลีบบัวปทุมมาทุกอย่างเลยค่ะ แบบนี้ทุกคนทำเป็นนะคะ ดอกกลีบบัวปทุมมาของแม่นิด หลังจากนั้นก็ทำวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ ในระหว่างการทำอย่าลืมดึงกลีบให้เท่าๆกันด้วยนะคะ ความกว้างของกลีบค่ะ ความกว้างให้เท่าๆกันค่ะ หมายถึงตรงบริเวณนิ้วโป้งด้านซ้ายแม่นิดกดอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ พยายามดึงให้กลีบมีความกว้างเท่าๆกัน แล้วสุดท้ายแล้วพอเราทำเสร็จนะ ribbon ของเรากลีบของเราจะมีความสวยงามเท่าๆกันเลยนะคะ ปลาย ribbon เราเหลือพอดีเลยนะคะ ถ้าท่านไหนไปหลงพับครึ่งจะไม่พอนะคะ จะเหลือ ยาว4เส้นและไม่พอ4เส้นนะคะ ฉะนั้นต้องพับ ให้ด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ3เซนติเมตร แล้วกลับด้านที่ยาวกว่านั้นขึ้นมาไว้ด้านบน แล้วก็เริ่มทำตามที่แม่นิดบอกนะ ก็จะได้ ribbon เหลือประมาณนี้ถ้าเท่ากันหมดเลย เรียบร้อยค่ะ สวยงามน่ารักสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ